สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้จะมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุด collabo แรกของเกม อย่างตัวละครจากเรื่องเจ็ดบาปเมลิโอดัสมาดูกันว่าตัวละครใหม่จะเก่งขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า
ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Line IDEL Rangers นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับตอนนี้ตัวละคร collabo แรกของเกมอย่างเจ็ดบาปนะครับเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะพลาดไม่ได้นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดให้ทุกคนได้รับชมนะครับมาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ เจ็ดหมื่น ก็จะหนึ่งล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนที่ผมจะสุ่มนะผมก็ขออธิบายนะครับ คือตอนเนี้ยเกมเขาได้ทำการอัปเดตใหม่นะคือแบบมีของแจกเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นพวก pass ต่างๆนะครับเราก็จะได้ตั๋วม่วงด้วยนะตั๋วม่วงเนี่ยเราสามารถมาเปิดตัวละคร collabo ได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมนะครับก็จะเป็นนี่อ่ะประตูมายานะครับเขาก็จะมีแจกของนะเขามีแจกตัวละครอย่างทิตตันด้วยนะตอนนี้ก็โหดอยู่นะคือเราจะได้รับฟรีนะครับสำหรับตัวละครนี้นะแล้วก็จะมีนี่ประตูมิตินะครับเราจะได้สู้กับพระเอกนะครับร่างมารนะเออแล้วก็ได้รับของเหมือนกันนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายคือจะมีทั้งรูบี้นะครับมีทั้งตั๋วนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะแล้วก็ตอนเนี้ยถ้าเรามีตั๋วม่วงใช่เราสามารถมาเปิดตัวละครได้นะตอนเนี้ยตัวละครจะมีเมลิโอดัสนี่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่านี่เลยเอสคานอนนะตอนนี้มีตัวละครสองตัวนะครับก็จะเป็นเมลิโอดัสกับเอสคานอนนะครับผมก็จะเปิดตัวพระเอกอย่างเมลิโอดัสก่อนนะแต่ว่าก่อนที่ผมจะเปิดนะผมขออนุญาตดูความสามารถของมันก่อนนะอ่ะ skill หนึ่งนะครับก็คือจะแยกร่างนะครับสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะเออ skill หนึ่งก็ damage แรงแล้ว สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สองนะครับก็จะสะท้อนพลังเวทของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติด stun โอ้โหโกงจัด skill หนึ่งก็มี damage สองร้อยยี่สิบห้านะครับ skill สองอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะแล้วก็ทำให้ติด stun อีกนะแล้วก็ passive นะโคตรโกงนะบอกเลยนะเมื่อพลังชีวิตของเมลิโอดัสนะครับเหลือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะกลายเป็นร่างเทพอสูรนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนพลังโจมตีเนี่ยเป็นดาบเพลิงนรกนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นอมตะเจ็ดวิเออ คือตั้งแต่ skill หนึ่งยัน skill สามยัน skill passive เนี่ยมี damage หมดเลยนะครับ skill หนึ่งจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ skill สองจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็มีโอกาสติด stun นะครับแล้วก็ skill passive นะครับก็คือจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นอมตะถึงเจ็ดวินะคือบอกเลยนะตัวเนี้ยเป็นตัวละคร tier S ตัวใหม่ของเกมนะครับใครไม่มีคือบอกเลยว่าเล่นยากจัดนะเพราะว่าเป็นทั้งแบบตัว damage ที่สามารถแทงได้นะเพราะว่าเป็นอมตะถึงเจ็ดวินะครับแน่นอนเราก็จะมาเปิดจัดไปด้วยสิบใบแรกนะมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าเฮ้ยจะบอกว่าสิบใบออกอ่ะ <laughs> วู้ฮู้วู้ฮู้สิบใบออกมีอยู่จริงอ่ะโคตรโหดโคตรโหดโคตรอันตรายเป็นไงตึงจัดนะครับสิบใบออกนะ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยสิบใบออกไม่ได้เสียเพชรอะไรนะของแท้ของดีนะครับของจริงเลยล่ะอ่ะผมจะเปิดจนหมดเลยนะทุกคนผมจะจัดหมดเลยนะอ่ะต่อฟึบจนกว่าเพชรผมจะหมดอ่ะมาดูกันว่าผมจะได้กี่ตัวนะฟืบยาวๆไปเลยอ่าหูยรอบนี้สีม่วงมาเยอะจัดว่ะฟืบแล้วก็ต่อไปหูยสีม่วงอีกสามนะครับ ปุ๊บโบะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เท่ากับว่าผมเหลืออีกห้าครั้งนะครับที่จะได้การตีเท่ากับว่าผมจะได้เมลิโอดัสอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับยัดเมลิโอดัสก่อนบูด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 ได้เท่าไหนเท่านั้นนะอ่ะ ได้อยู่ที่เลเวลสี่สิบเก้านะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็ใส่อุปกรณ์ก่อนอ่ะพลังชีวิตนะครับฟึบเข้าไปหนึ่งอันนะอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปแทนไอตัว ตัวไหนดีล่ะ ตัวสร้างโล่ดีไหม เดี๋ยวผมเอามาแทนตัวกล่องดีกว่าผมแทนตัวกล่องก่อนดีกว่า อ่ะปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งแทนตัวกล่องนะเพราะว่ามีอมตะเหมือนกันนะครับถึงเจ็ดวิเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดอุปกรณ์จากตัวกล่องก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะใส่ให้กับเมลิโอดัสของเราได้หรือเปล่านี่ครับปึ๊บแล้วก็ดูอุปกรณ์นี่ไม่ได้นะคนละสายนะครับ คนละสายเลยนะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอุปกรณ์มาใส่อะมาดูเมลิโอดัสกันนะครับว่ามันโหดขนาดไหนโบ้นี่เป็นไง นี่ปล่อย skill น้ำเป็นไงเออแล้วก็ตวัดดาบฟาดโหเสียดาย passive ยังไม่ทำงานนะ เสียดาย passive มันยังไม่ทำงานนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่า passive มันทำงานหรือยังนะว่าตอนนี้โอ้ยังไม่ทำงานนะ passive ต้องรอ passive นะครับมันต้องเลื่อนขั้นก่อนนะมันถึงจะทำงานนะในส่วนของ passive นะเท่ากับว่าผมต้องหาเมลิโอดัสมาเพิ่มก่อนนะแต่ตอนนี้คือผมยืนไม่ไหวนะครับเห็นปะ เนี่ยแต่ว่าถ้าผมมีเมลิโอดัสในการที่จะปลด passive ได้นะผมบอกเลยว่ายืนไหวแน่นอนนะผมบอกเลยว่าโหดจัดนะแล้ว skill มันเท่ด้วยนะประเด็นอ่ะอ่ะดูฟุบนี่มาถึงเป็นไงตวัดดาบไปหนึ่งทีนะแล้วก็เป็นคลื่นน้ำนะครับแล้วก็ไล่ฟาดโบ๊ะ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 นี่ไงเป็นไงของจริงนะครับเมลิโอดัสนะบอกเลยนะว่าใครนะครับที่มีตั๋วนะเห็นไหมเนี่ยพอเราเปิดเสร็จปุ๊บเราก็ได้รับเห็นไหมโอ้ยของดีจัดดูดู เดี๋ยวผมต้องไปเปิดซ้ำอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ผมต้องไปเปิดซ้ำอีกแล้วดูดิผมได้ ruby ใหม่เพียบเลยนะขนาดแค่แค่ผมเปิดไปแค่ตัวเดียวเองนะดูดิโอ้ได้รับของอีกบานเลยนะเดี๋ยวดูว่ามีตรงไหนรับได้อีกนะครับอ่ะไม่มีแล้วนะเดี๋ยวค่อย เอาไว้หา ruby นะครับแล้วก็มาเปิดขั้นอีกสักตัวหนึ่งนะเพื่อที่จะปลุกตื่น passive ของเมลิโอดัสนะครับตอนนี้ผมมีตั๋วอีกสามใบนะแต่ว่าผมจะหาให้ครบสิบนะครับแล้วก็หา ruby นะให้ครบ สามพัน นะครับแล้วก็มาจัดต่อเลยเดี๋ยวขออนุญาตอัพชำนาญก่อนฟืบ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 อัพยาวๆเลยนะครับ จนตันอ่ะเออเสียดายนะไอ้ตรงอุปกรณ์มันใส่คนละสายนะผมไม่มีอุปกรณ์โจมตีไงประเด็นอ่ะเออแต่ว่าตัวละครอ่ะมันโหดนะก่อนที่เราจะปลด passive เนี่ยคือเราต้องหาอีกตัวหนึ่งให้ได้นะเนี่ยเห็นป่ะเขาบอกว่าปลดเมื่อเลื่อนขั้นนะครับก็คือเราต้องหาเมลิโอดัสนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับในการมาทำการปลดขั้นและให้ passive มันปลุกตื่นนะครับแล้วเราก็จะได้แปลงร่างเป็นร่างเทพมารนะแล้วก็จะสร้าง damage แล้วก็เป็นอมตะถึงเจ็ดวินะเออโหดจัดนะผมบอกเลยนะใครนะครับที่มีเพชรแล้วก็มีตั๋วนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาเปิดนะเมลิโอดัสเนี่ยตัวดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เป็นตัวกล่องคืนก่อนนะเดี๋ยวไม่งั้นด่านผมจะแพ้ยับเลยนะไม่งั้นผมจะแพ้ยับนะครับเดี๋ยวผมใส่อุปกรณ์คืนก่อนเดี๋ยวงานเข้านะครับ <laughs> เดี๋ยวงานเข้านะอ่ะเอาเอาจากอันนี้มาก่อนปึ๊บโอเคปึ๊บแล้วก็ใส่คืนก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรอเมลิโอดัสเราปลุกตื่นเสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำการใส่นะครับ อันนี้ผมใส่ถูกอันไหมนะ <laughs> ถูกอันแล้วโอเค โอเคเดี๋ยวด่านผมลดเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมปั้นเมโลดัสเสร็จนะครับแล้วก็ปลุกตื่น passive เสร็จเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมจนจบอีกหนึ่งทีนะทุกคนแบบว่าปลุกตื่นแล้วแปลงร่างเป็นยังไงนะครับแล้วก็อาจจะมาเปิดตัวเอ็กคานอตัวที่สองด้วยนะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการรีวิวตัวละครใหม่นะครับจากเลื่อนเจ็ดบาทให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะครับใครที่มีเพชรใครที่มีตั๋วนะครับสามารถเปิดได้เลยนะเพราะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ ที เอส ตัวใหม่ของเกมนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม